อินแบบโอ้สามารถใช้ฟรีเราก็โหลดขึ้นมาเก็บมีดีกว่าไม่มีเนาะเวลาใช้แล้วไม่มีทีเนี้ยปัญหาอีกประเด็นหนึ่งก็คือมีแล้วจะใช้ยังไง มีเยอะจนเลือกใช้ไม่ถูกนะคะคุณมนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสำหรับหัวใจฉันนะคะสนใจ PDF 2 เล่มแต่เพิ่งสมัครคอร์สเรียนเขียนแบบไปต่าง modify ต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะคะเหมือนกันหมดเลยสามารถใช้ด้วยกันได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเวอร์ชันไหนก็ใช้ด้วยกันได้นะคะเพราะว่าเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครโหลดมาใช้แล้วเปิดอินเทอร์เน็ตบางที มักจะมีปัญหาการใช้งานเนาะนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณคุณพานุพงศ์ <laughs> สงสารใช่ไหม สงสารจอยใช่ไหม โอเค